สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นป .6 นะครับ วันนี้ครูติ่งสอนเลขนะครับ ก็จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ ให้กับนักเรียนชั้นป .6 นะครับ ใน เนื้อหาเรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับนะครับสำหรับในเรื่อง นักเรียนที่ได้รับใบงานนะครับ เขียนชื่อนามสกุลป .6 ให้เรียบร้อยนะครับ ดูคลิปการสอนได้ที่ YouTube นะครับครูติ่งสอนเลข Facebook ส่งงานครูติ่งนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ใบงานที่แล้วเราได้เรียนไปในเรื่องของ ตัวประกอบ ของจำนวนนับและก็การแยกตัวประกอบนะครับ ครูก็ได้สอนไปแล้วนะครับ ใครลืมใครยังไงก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับใน YouTube นะครับ ทีนี้เราก็ยังไม่เปลี่ยนเรื่องไปไหนนะครับ มาอยู่ในเรื่องเดิมเป็นการทบทวนนะครับ ไปดูใบงานกันเลยนะครับ คำสั่ง จงเขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่เป็นคำตอบ ตัวอย่างจำนวนที่2หารลงตัว 2หารลงตัวครับ ในเรื่องของตัวประกอบสัปดาห์ที่เราได้สอนนะครับ แต่ตอนนี้แค่ต้องการ ว่าจำนวนไหน ที่2หารลงตัวครับ2หาร10ลงตัวไหม2หาร11ลงตัวไหมแน่นอนครับ2หาร10ลงตัวครับ หารอันไหนลงตัวก็วงเอาไว้นะครับข้อ1จำนวนที่4หารลงตัว ป .6 แล้วนี่สูตรคูณต้องเป๊ะนะครับบวกลบคูณหารต้องเป๊ะแล้วจำนวนที่4หารลงตัวครับ4 5 20นะใช่แล้ว มี20แน่นอนครับ23ไม่ใช่ก็เว้นไว้นะครับ และมีอยู่10ข้อในฝั่งนี้นะครับคงไม่มีปัญหานะครับงั้นเราข้ามไปเลยนะครับ ชุดที่4คำสั่งครับจงเขียนคำตอบลงในช่องว่าง อันนี้คือตัวอย่างนะ <coughs> ข้อ1 3เป็นตัวประกอบของ104หรือไม่คำว่าตัวประกอบนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูได้ยกตัวอย่างในเรื่องของการแสดงหนังนะครับ จะเป็นตัวประกอบได้ก็ต่อเมื่อ มันสามารถไปหารจำนวนนั้นได้ลงตัวอย่างเช่น3เป็นตัวประกอบของ104หรือไม่ เป็นหรือไม่เราก็ไปดูนะครับว่า3สามารถหาร104ได้ลงตัวไหมในที่นี้เอา104เป็นตัวตั้งนะครับและหารด้วย3นะครับ การหารมี5ขั้นตอนนะครับอาจจะเป็นใส่บนใส่ล่างลบดึงนะครับ3คูณอะไรที่1ไม่มีใส่บนใส่ล่างลบดึง3คูณได้10 3 3 9ลบ1ดึง4 3อะไรได้14 3 4 10 12ลบเหลือเศษ2มีเศษครับมีเศษ เมื่อมีเศษ เพราะอย่างนั้นแสดงว่า3หาร104 3เป็นตัวประกอบ3เป็นตัวประกอบของ104หรือไม่ เป็นไหมครับไม่เป็นนะครับไม่เป็นนะครับเพราะหารแล้วเหลือเศษนะครับ เขียนว่าไม่เป็นนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าหารแล้วไม่ลงตัวนะครับ คราวนี้เราไปดู4ครับ ข้อ2 4เป็นตัวประกอบของ93หรือไม่ ตัวประกอบ4จะไปเล่นหนังเรื่อง94 93นั้น ได้นั้น4ก็ต้องมีคุณสมบัติคือ4จะต้องหาร93ได้นะครับ เอา93ตั้งครับ หารด้วย4 4 2 8ลบ1ดึง3 4 1 4 4 2 8 4 3ครับโทษทีครับ4 3 12ครับ ลบมาเหลือเศษอีกแล้ว4จะไปเล่นหนังเรื่อง93ไม่ได้นะครับเพราะว่า4หาร93ไม่ลงตัวเพราะงั้น4ไม่เป็นตัวประกอบ ไม่เป็น โอเค หาไปเรื่อยคราวนี้เราครูยกตัวอย่าง ข้อไหนนะ ข้อ9มั้ง2เป็นตัวประกอบของ246หรือไม่2มันอยากไปเล่นหนังกับ246เราก็ดูซิว่ามันจะมีคุณสมบัติหารลงตัวหรือเปล่า2 1 2ลบ ดึง4 2 2 4ลบดึง6 2 3 6ลบ ไม่เหลือเศษ ไม่เหลือเศษแสดงว่า หารลงตัวเพราะฉะนั้นข้อ9 2เมื่อหาร246ได้ลงตัวก็สามารถไปเล่นหนังเรื่องนี้ได้แล้วตอบเป็นไหมครับเป็นตัวประกอบไหม เป็นนะครับแค่นี้เองนะครับครูทำให้ดู3ข้อแล้วอีก7ข้อนักเรียนไปทำเองนะครับคราวนี้เปิดต่อไป กลับหัวกลับหางหน่อย ไปใบงานชุดที่5ครับ อาจจะเป็นพื้นฐานนะครับครูก็พยายามหาใบงานที่ง่ายๆนะครับปูพื้นฐานให้นักเรียนไปเรื่อยๆก่อน เราไปดูนะครับ คำสั่งอ่านคำสั่งให้ชัดเจนนะครับจงเขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่เป็นตัวประกอบ ตัวอย่าง จำนวนที่มี2เป็นตัวประกอบ จำนวนที่มี2เป็นตัวประกอบ2จะไปเป็นตัวประกอบเขาได้นั้น2จะต้องหารเขาได้อย่าไปเล่นหนังเขาอะ2หาร3ได้ไหมไม่ได้ข้ามไปขีดทิ้ง2 1 2หาร6ได้ไหม2จะไปเล่นหนังเรื่อง6ได้ไหมได้ครับวงไว้2จะไปเล่นหนังเรื่อง12ได้ไหมเป็นตัวประกอบของ12ไหม ได้ทำไมรู้อ่ะตัวเลขง่ายๆคิดในใจนะครับ2เป็นตัวประกอบของเลขคู่ทั้งหมดนะครับ นี่6ก็คู่นี่ก็คู่นี่ก็คู่ครับนี่คี่ไม่ใช่ครับเพราะงั้นมีแค่นี้ นะครับไปดู ข้อ1ครับ จำนวนที่มี4เป็นตัวประกอบครับ จำนวนที่มี4เป็นตัวประกอบ4จะต้องหารเขาลงตัวนะอย่าไปเป็นตัวประกอบเรื่องเขาอ่ะ เพราะฉะนั้นหนูก็ดูครับแม่4ครับ4 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20นะมี20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36นะมี36 40 40 41 44 42 48นี่ แค่นี้ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับนักเรียนก็ไปพิจารณาเองนะครับมีอยู่10ข้อ คราวนี้ไปดูครับชุดที่5ไปเร็วเลยเนาะเพราะว่าชุดนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนไปนะครับ ไปดูคำสั่งจงเขียนวงกลมล้อมรอบจำนวนที่เป็นตัวประกอบ เอ๊ะครูซ้ำหรือเปล่าวะ โอ้ครูซีหลอกมาให้ซ้ำนะครับเพราะงั้นนักเรียนทำแค่เพียงฝั่งเดียวพอฝั่งนี้ไม่ต้องทำนะครับ เพราะว่ามันครูผิดพลาดเองครูถ่ายซ้ำมานะครับโอเคสัปดาห์นี้ก็ฝากใบงานไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ